โอ้ โอ้อะไรนี่ สวยจังนี่ เออดีว่ะ วางเถอะของเขานี่
ทำข้างล่างเนี่ยสวย
ฮะ ไหน
ทำไม้ทำข้างล่างแบบนี้สวย
เนี่ยค้ำหมดนี่
ใช่
เออ ค้ำหมดทุกตัว
ตอนแรก
แต่ไม่ค้ำเหรอ
ไม่ตอนแรกพี่เอกแกว่ามีระหว่างทำล่างกับตัวดึง ดึงดึงไม่งาม
ดึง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 แบบนี้เหรอ
ใช่
ซื้อหมดแหละ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้จริงอ่ะ ต้องใส่ว่าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ร้านผม เออ พูดอะไรไม่ได้หรอก ไอ้แต่ก็เชื่อมยังหนักไอ้นะ ตีหัวด้วยเลย
เชื่อมเชื่อมแค่ฝั่งเดียว
เหรอ
โอ้
โอ้โห โอ้โห ฝีมือยังเลยไอ้นาย
โอ้
โอ้โห
ไม่น่าเลยไม่น่าโชว์เลย
โอ้โหอะไรเนี่ยไอ้นี่
ไอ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 
โอ้โห
เอาลองลองลอง
เอาดิ วันนี้ลองล้อคืนบ้างสิ จะรู้สึกยังไงบ้างโอ้ยอดจังเลยไอ้นาย
ยังยังยัง
ยังเหรอ
ยังยัง เอาละเอาละให้กำลังใจกัน
ไงล่ะ
เฮ้ยต้องทดสอบก่อน
โอ้
โอ้ยผ่านยุพี่บ่าว
เหรอ
โอ้อันนี้ยังยัง
ยังเหรอ เอาแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ลุ้นเลยเหรอ
นะ
ไหน
อันไหนที่มันไม่ผ่านต้องซ่อม
ไหน
นิสัย
เอาก็ได้เอาพี่บ่าวไปเปลี่ยน
เออเอาให้จมเลยนี่เออเอาดิ
อะไรกัน
ถูกใจเย็นเลย อันนี้คือหมายถึงเงินไม่ออกเลยโมโหนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ เงินออกแล้วซอยจูบอ่ะ
เงินยังไม่ออกเลย จุจ้าอะไรไม่ออกเลยเดี๋ยวมึงจุจ้าทีนะ
ทำออกภายในวันนี้
เออ
นะเรา
เหล็กบางไงก็ใหญ่แล้วก็ใหญ่หรอกเหล็กบาง
อ่าเชื่อมข้างเดียวเหลืออีกข้างนึง
เนอะอ๋อ
เออนี่ก็อันนี้ก็อยู่แล้ว
อ๋อ
เราเคาะมันจะอยู่
<coughs> เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็เชื่อมฝั่งโน้นอีก
เออ
แต่ต้องใช้บันไดมันไม่ถึง
อืมเอามันได้ดีป่ะมันได้
เราเราเกิดมาสั้น
เกิดมาเตี้ย เกิดมาสั้น พี่พี่พรมวะเก้าอ่ะ
ปิดที่ไหน
อืม นะครับดูทำงานทำงานต่อด้วยพี่นะผมนั่งกิน
เจ้าถอดปลั๊กออกทางพุทธ
ใครต่ออ่ะ
ปลั๊กมันหลวมปุ๊บปุ๊บ
นะ
ปลั๊กหลวม
เหรอ เดิม
ไอ้เกิดไม่ทันสมัยคนไทยหนุ่ม เห็นละเห็นละ
ปักรวม
นี่แหละลมมันจะเตะลมเนี่ย
สิเตะหอดพัดลมไปได้บาดนี้
ตัวทีบลง ทุ่งนาทั้งไหน
หัวหน้าคอยสิเฮ็ดหอดพัดลมแล้วบาดนี้
อืม อืม
ด้วย
เอาเลยมึงมึง รอทำไมนี่ ฮะ ทำอะไรมึง
เอาแล้วเกิดการนี้แล้วพัดลมร้องแล้ว
ลม ทะเลาะพรมแล้ว กินก่อน เอฟซีนะ
เอาไงจะยมแค่
ไม่ไม่งานในการถ่ายคลิปมาเดียวผมวันเนี้ย
เอ้ยแบ่งแบ่งกันคนละ
เนี่ย งานเบาผมไม่รับอ่ะ
รับแต่งานหนัก
หนักชอบอยู่ อืม อืม
ผมตัดไว้เยอะๆเลย อันนี้หลุดแล้วนะคุณ
นะ
หลุดแล้ว
เออมีอะไรเว้ย
ระวังโดนหัว
อืมปวดหัวเลย
ฮะ
หลุดแล้วนะ
พี่แล้วบอกปวดหัว
หลุดแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้น
ยังยัง คุณก็ยกขึ้นไม่ขึ้นตัดเลย ตัดตรงนี้ให้
พี่ช่วย เอา หัวได้เถอะ
เอ้ย
อืม
เรื่องขาทำ
เออ
ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่นะเอาของมาส่งจ่ายให้หน่อยนะ
จ้า
ก็จะฝากไว้อยู่ เหมือนเอื้อนนั่นแหละ บาทหนึ่ง
โอ้ผ่านเลย
กล้าไปไหน
นะ
กล้าไปไหน
เผื่อว่าผมไม่อยู่
ไปไหนน่ะ
ไม่ได้ไปไหน
เหรอ
ชื่อชื่ออะไรนะ
เก้าโกโกไล
โอ้โหก็ไล่เอาเอาชื่อนี้เนาะ
อืม
โกโกวา
โดย โดยสวัสดิภาพ อะไรเลยเลยเลย
เอาแล้วแต่ละคน
ไม่เจ็บ
อืม
เลยป้า
ฮะ
นี่ น้ำอะไร
นึกไฟ
เอาขึ้นมาตามนี้นะแล้วก็จัดเลยเนาะ ใช่ไหม
เนี่ย
นะ
หรือว่าจะเอาระดับน้ำ
ไม่ไม่ขึ้นขึ้นบนเส้นเลยก็ได้แล้ว
ทน ทน หากินเลยทน เฮ้ย ทนไปอะไรไอ้ตั้งไอ้ทนไอ้ถัง หาปลา อืม แพงกี่บาทเนี่ย
สองร้อยห้าสิบบาท
เหรอ ถ้าไม่สั่งลาซาด้าเอา
โหมันไม่เอามา
<laughs> สั่งสั่งสั่งได้หรอได้เนาะ
ได้แต่มันมันเอามาแผ่นใหญ่ไม่ได้
นะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวไป
เอาบางอย่าง
โอ้นายถึงเป็นทีปะ
นะถึงหรือยัง
สิบห้าคุณอ่ะ
เอาแบบในนี้เลยยี่สิบนาทีเลยนี่
เออที่คุณภาพเนาะ
ทีเดียวไปเลย
เอฟ ซี ล้างไปน้ำมันไม่ถึงเป็นนาทีทีนึง
ตัดอีกแผ่น ตัดไว้แล้วจะได้
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไม่รู้จะมาของวางของ สุดยอดนะครับผมรอครับสวัสดีครับ